กดอัดอยู่ได้ยิน ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมในรายการ RaBBit Over วันนี้อยู่เกม Minecraft ซึ่งเดี๋ยว วันนี้เรามาทำอะไรกันครับบอกผมที ตอบหน่อย
นะ
วันนี้มาทำอะไรกัน
ขายกะเพรา
ตามสบาย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็มาเล่น Minecraft นะ เอ้ยเดี๋ยวเฟิร์ม มันแรกอ่ะ
แหลกตรงไหนวะ
มันแรกว่าเข้าไม่ได้ เอ้ย
อันนี้อยู่เซิร์ฟอะไรนะครับบอกผมที
เซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรวะ เซิร์ฟซางนะฮะ
วันนี้ภารกิจของเราวันนี้คือจะมาทำอะไรกันครับ
เราจะมาเข้าเซิร์ฟกันครับ
แค่ ลืมแนะนำตัวแล้วนะแนะนำตัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงมันไอเนี่ยไม่ได้
คุณชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อนายต้นครับ
ชื่ออะไรนะ
โอเคครับพอใจยังครับ
ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อนายต้นครับ
นายต้นอ๋อ นะ นะมันชื่อไหนก่อน อยู่ที่ไป
แป๊บนึงนะ
ของฟรีโดแม่ง
โอเคแป๊บนึง
หมดเลย
เดี๋ยวเราก็เดินตามไปนะแป๊บนึง
เป็นไร มูฮัมหมัด พวกไม่เล่นไหมครับนานแล้ว
เออ
เอาขวานแบบนี้เยอะมา PVP เล่นดีกว่า แล้วทำไมกดวิ่งไม่ได้
ใช่ใช่
โอเค นี่คือ
เดี๋ยว
เอาจิมหายไปกดมั่วลืมอ่าน
นายตรวจสอบ live stream ตัวเองยัง
ไม่ไรอ่ะ
นายตรวจสอบ live stream เดี๋ยวเราไปตรวจสอบให้นายก่อนแป๊บนึง
เอ้ยมาเล่นก่อนดิ
มันขึ้นไหมในไลน์
มันได้ไลฟ์ ก็จะไลฟ์พี่เกียรละ
ไม่เห็นขึ้นว่ะ
เขาไม่ได้ไลฟ์ไง อันนี้คืออะไร กดมั่วไหม เรามาสนใจว่าแต่เราจะไปที่ที่มีคนยังไงครับบอกที
ครับ
ในเมื่อคุณ
เราจะ
เป็นผู้มีประสบการณ์นะ
โอเคเข้าเกมละแป๊บนึงนะ
ถ้าเป็น คุณก็จะได้ยินเสียง
โอเค
หนุกหูนิดนึงนะครับ มาจากบ้านคุณเรียนต้น
เอาไงสวัสดีครับ
ต้องเข้าใจนะครับว่ากลัวปะอุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอเคเราจะไปยังไง
คือตอนนี้นายอยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยอยู่ตรงป้าย วันเนี้ยเฮ้ยมีเพชรอ่ะมีเพชรอ่ะ อ่านยากชิบหายเลย โหนี่มันเติมด้วยว่ะ ในเมื่อคุณเนมต้นสายเติมนะครับคุณควรจะต้องเติม
ไม่เติมเว้ย
ไปไง
ไหนยังไม่เห็น
อยู่ตรงกลางเนี่ย
เราไม่เห็นนายอ่ะ แล้วอยู่ตรง spawn อ่ะ ทำ spawn
เปล่านะเดินไปก็เจอ ไปเดินมานะ จึ๊บ
วิ่งทำ spawn แล้ว
นี่มาแล้ว
อืมอืมตรงนี้มีที่แจกของ
แจกอะไร
อือหือ ได้ยังครับ
แจกตรงไหนวะ
เนี่ยหลังไปเนี่ย มันจะมีDiamond Protection แล้วก็ Grand Online ประมาณว่า
นี่หมดแล้วไปไปไป
คุณเล่นได้นานเท่าไหร่ ได้แล้วใช่ไหมโอเคมา
มีเพจนี่ไงแล้วก็มีโปรเทค โปรเทคนี่ก็
เดี๋ยว
เล่นมาตั้งนานยังใช้ไม่เป็นเลยนะครับยังแอดเพื่อนเข้าไม่เป็น
เดี๋ยว เราไป PVP กันดีกว่า
ที่ไหนนะ แล้วของตกไหม
เดี๋ยวย่าใจเย็นๆ แกเฮ้ยโอ้ยเหลือ10 นาทีย่า เมื่อกี้ผมพูดสองครั้งว่า
ภาษาเขมรวันละคำใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
รู้หนอ
เอามาจากไหนอ่ะขอด้วย
มันไม่ขึ้นให้ PVP วะ
เดินลงมาก่อน
นะครับ
เออ ทำไมวะ อ๋อมันได้ยินอยู่ในจุด PVP จะตายโอ้โหดาบมันแรงจังวะ เฮ้ยกดผิดแล้ว กดเตะแท็กตินอีอี อี อี
เออ โอ้มาเข้ามาใหม่
แหวอะไรแหละเข้าไปก็ตายหาเดี๋ยวเข้าไปทำไม
เดี๋ยวเราจะสู้มัน เอ้าเฮ้ยเราแต่เลือดน้อยมากเลย
เล่นน้อยมากเลยเข้าไปแม่งดับเมฆกว่า ไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า
เอาจริงๆมาเร็วมาสู้กันก่อนพานี้ขอแค่ PVP กันก่อน
ไปฆ่า monster ดีกว่า
เฮ้ย ซีฟมานี่ก่อน อยู่ครับอยู่ come on babe you get away
Stealth kill stealth kill stealth kill
เหลือ เลือดอยู่ไม่เยอะเลย
stealth kill พร้อมพร้อม stealth kill เอ้าทำไมกด control ไม่นั่งวะ
บางทีมันก็ร้องไห้
อ๋อนี่กด shift นี่หว่าชิบหายคนละเกม เออ เออเอ้ย เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ย เดี๋ยวยังจะปาโดนอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนมาไหนปืนมันทราย
เออชิบหายตาย เออ
เฮ้อมุกกระเด็น ผมอยากเห็นคนไทยเป็นได้ครับผมชนะสองรอบแล้วนะคุณเจ
หลา
แต่ เราไม่ได้โกงนะอุปกรณ์พวกนี้
ไปฆ่า
ของฟรีทั้งหมดเลย
monster ดีกว่า ไปเที่ยวก่อน
เฮ้ย part นี้สู้กันเราขึ้นไปไม่ได้
เออแล้วมันจะกลับยังไงมันก็ต้องตายดิ
มาครับ นายหาว่าเราไม่เจอหรอก
เนี่ยของมันใส่เติมครับเราต้องระวังเฮ้ยชิบหายเอาแล้วไปกดทิ้งดาบเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม อ่ะ
ไล่ยิงครับตอนนี้ หาคนอยู่ครับหาคนอยู่
อันนี้ รู้จักจิตนันมูฮัมหมัดไหมครับ ฮะ
โอ้โหเกิดการกระตุก
มูฮัมหมัด กระตุกอะไรของมันเนี่ย
โอ้โหเขาบิน โอ้โหเราชนะครั้งที่สามครับ ถ้าคุณเซฟชนะผมจะบอกผมจะให้ปืนหนึ่งนะ
รู้จักจิตนันมูฮัมหมัดน้อยไปแล้วไอ้น้อง
โอเคนะ โอ้ตายสามรอบแล้วมูฮัมหมัด
ด้วยไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ตายสามรอบแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ยากแยกบริษัทตามมา ไปประเทศ
โอ้โหมันเป็นเสา จังหวะมันช่วงเทศกาลนะ
อะไรอะไรเอาอะไรอะไรเรา
อุ้ยคือ
ขนาดลงบิ
เฮ้ยอันนี้เป็นการตกตายครับเราไม่ยอมรับครับ เรามึนครับมันเป็นการตกตายถือว่าคุณเซฟขี้โกงครับ
การออนไลน์คืออะไรวะของ วางโปรเทคแม่มดีไหมเนี่ย
นะ คุณเซฟขี้โกงครับผมลงมาแล้วครับ
มันจะไล่พวกร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นออก
อะไรอะไรไม่โดนด้วยอะไรไม่โดน
มานั่งเรียน
อะไรละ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 เออ หาย มันไปละไปตีบวกอาวุธดีกว่า
มานะครับ เราเป็นสายซุ่มครับ เราซุ่มครับ
นี่มันมีเรื่องสี่ประตูไปไหนบ้างเนี่ย
4-1แล้วครับตอนนี้
ประตูสีเขียวคือไปไหนวะของ
ไม่รู้อ่ะ
สร้างบ้านแป๊บ
เฮ้ย เอาแล้วปล่อยเราไว้ใน PVP มานี่เลยไอ้เรื่องชั่ว
เนี่ยคือไม่ยากนะ
เดี๋ยวกลับ
มาหาก่อน
ไงนะ
เร็ว
กลับไงนะ จิบหาย
เป็นที่เรียนอะไร
ทับ สปาวอ่ะ
เออทับสปาใช่ไหม
ยังเด็กมันไม่เข้าไม่ได้ ไม่ไปก็รู้
เดี๋ยวไปหนึ่งขอทำอะไรกัน
ไม่เวลามันจะเสียเวลามันเยอะ
รอชิมเอง
มันมีจุดชมด้วยว่ะในอารีนาเนี่ยมันมีจุดชมใช่แบบ
ชมอะไร
เอาไว้ให้คนสู้กันแล้วมันมีจุดชม
ชมพู่อ่ะ
เป็นจุดที่เอาไว้ให้พวกเทพทูเข้าไปอยู่นะ เช็คอยู่ไหนวะ
อยู่ในเกม
เดี๋ยว
<laughs>
อีก5 นาทีครับมาเรามา PVP ให้หมดเลยเวลาเลย
ทับสปาสปาเขียนไงนะ
รู้สึกในนี้จะเขียน set home ได้โอเค สนุกแหละงานเนี้ย
สปาไงนะ
เซฟ TP มาหาเขาอ่ะทับ TP PK ต้น
ครับ
TPA นะ TPA ทับ TPA
T P A
Teleport แล้วก็เว้นวรรคแล้วตามด้วยชื่อเรา
คนนอนไหน
แล้วขีดเลยนะ
นอนตรงไหน
แล้วก็ตามด้วยชื่อเรา PK ต้น
ยัง
P K T O N
พี่บิงไปอาบน้ำ
เออสร้างบ้านใน PVP กันนั่นเลย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
ว้าว
เฮ้ยโอ้โห
TPA CCE P เปล่าวะเออถูกแล้ว
เนี่ยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ้ยเอ็งไปเอาดาบมาจากไหน
คิดว่าไปสร้างบ้านไปทำอะไรล่ะ
เออ เรารู้แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งพิมพ์อันนี้ก่อนพิมพ์อันนี้ก่อน
พิมพ์อะไรพิมพ์อะไร
บอกว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยว
อะไรก็
ใจเย็นใจเย็น
พี่ไม่เข้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใจเย็น
อ่า
เดี๋ยว จะพิมพ์ให้ดู พิมพ์ภาพอันนี้ก่อน นี่ set home
ติดโฮมนะ
อือฮึ โอ้ย
แล้วไอ้พวกน้ำตาล
เอาจิบหายลืมทับเหรอก็กดหมดแล้วนี่
หมดแล้ว
เซตต้องเว้นวรรคไหมไม่ต้องเว้นเนาะ
เว้นเขียนตามอ่ะแต่ไม่ต้องมีจุดอ่ะ
โอ้ยเพิ่งตีดิทีมอยู่ เดี๋ยวมันเส้นทงตรง PVP มันก็ไอ้นี่
เสร็จยัง
มันเขียนว่าทับเฮล
มันเขียนว่าทับอะไร พิมพ์ยังเหรอ ไม่ถ้าพิมพ์อย่างเงี้ยมันจะแค่เขียนว่าทับ home อ่ะมันจะมาให้ไงมันจะมาให้ที่นี่เลย
ไม่ได้หรอกช่างเถอะ ไม่รู้พิมพ์ผิดตรงไหนเหมือนกัน
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ดูความขี้โกงของคน แต่ไม่ยอมเขาไปฆ่ามันไม่ได้
ฆ่าได้6พันครับฆ่าที่ต่อกัน3
โอ้โหไม่ไปล่อไปอัพมาก่อน
เรามาหลบครับเรามาหลบ เรามาหลบครับมันมองไม่เห็นชื่อเราหรอก เราหลบฮิวครับหลบฮิวเลือดก่อน
ไปเอาบอลหิมะมาจากไหนไว้ของ
เจ
Snow Brown พรุ่งนี้ชิวๆอยู่แล้วเล่นเล่นเรื่อยๆ ก็จะมองไม่เห็นนะ
มองหน้ากูทำไมแล้ว
เอาติดเราติดใจแมงมุมอีกเอา
นะ มองหน้าทำไมแล้ว
อย่า ไอ้ห้องอย่า ติดใจแมงมุม
เหลือ แล้วมันปกนอนถูกไหม
ตายแล้ว
ใช่ยัง
เดี๋ยวมือเลย
เหลืออยู่สองหัวใจ
มาเปลือกอันอย่างเปลือกอัน
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ยังไง
ลุกขึ้นมาปลุกลูกตา
แม่งเล่นของแบบเล่นป่า
เดี๋ยว
ว้าเอ้
ก่อนแม่งก็เกือบมา
ย
เลยรถอีก
โอ้ยยังไม่ตายไงตายรอบเดียว
ว่าเป็นเอง
ก็จะโตสาม
การ
ตายหนึ่ง
รีบยูสปินมีเฮดเลยเราไปทางนู้นนะครับ
น้ำเยอะกินจะนอน
อะไรเราอะไรเรา เอาไป ไม่เจ็บไว้
มันยิงไม่ได้วะถ้าอยู่ข้างบน
เราเล่นซ่อนแอบนะผม
เอาไหมล่ะ
ของวิ่งไปซ่อนตรงต้นไม้ใหญ่นะเราจะวิ่งไปแอบแบบวิ่งไปนับตรงต้นไม้ใหญ่
นะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไป
อ่ะโอเค ตรงนี้นะ
เราชีวิตตายเลย
หนึ่งนับ1 ถึง 15นะหนึ่ง
อืม
สอง สาม
แต่ของกูเร็วนะ
สี่
ของกูนี่
ห้า หก
พอ
เจ็ด
มาถ้าสมมติ
แปด
ถ้ามันฉีดยาเสร็จครึ่งชั่วโมง
เก้า สิบ
ถ้ากู
11 12 13
ไม่ มีอะไรนะ
สี่ 15โอเคเริ่มนะครับ
ฉีด เลย อะไรเรามันจะซีมาไปกับตรง
อ่าฮะ รู้ไหมว่าทำไม
นี่แหละ
Minecraft เขาไม่ค่อยเล่น
นี่กู
เล่นซ่อนหมากัน
เตาถ่าน นี่กูฉีดมาจาก บ้านเด้อ
ทำไมเห็นป้ายชื่อไอ้หนู
ไอ้เจ้าเราซี เพราะไอ้ซื้อให้ไอ้ตุ้งไอ้เต้งเอาน้ำส้มไปสองขวด
เพราะว่ามันอ่ะมีป้ายชื่อไงแล้ว
เดี๋ยวจะมาเคยความยง เยอะเลย
และแล้วมันอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ไม่มารัวๆเร็วที่ว่าจะให้แม่งของเมฟ ดูความชั่วคน
ฉัน
โอเค
อ่ะ
กินยาเสร็จแล้วฉันกินแต่ผักเนาะ
เซฟตานายแล้ว
ตาอะไร
เออนั่นแหละ
ไม่ได้ ฉันไม่ได้อะไรเป็นแป้งเข้าไปพอกิน
ตานายเป็นอ่ะ
ได้แต่ขอไปออกของก่อน
ยาเสร็จแล้วฉันก็นอน นอนไม่หลับ อ่ะไอ้ฝาเอกฉันฝั่งนี้เลยมั้งฉัน
ข้ามิเตอร์หอมซื้อของที่ไหนบอกข้าที
เอาผลไม้ไอ้กีวีลูกหนึ่งแอปเปิ้ลลูกหนึ่ง
ไม่บอก ไม่รู้ยัง
ไอ้นั่นแหละเร็ว
ไม่เคยซื้อของเลย
เนี่ยน้ำผึ้งก็เร็วแล้วก็ไอ้เนี่ย
แล้วมันเอาของมาจากไหนวะ
ถ้าแกกินน้ำผึ้งบ่อย
ไม่ใช่ที่ไหนวะเนี่ย
มีเงินอยู่ 3
ไม่ต้อง
เออ
บาทบาลาน
ประตูสีเขียวคือมันอยู่คือที่ไหนวะของ
บ่อยมันจะเข้าไปในเส้นเลือดเร็วมากเร็วกว่าน้ำสไปรท์เร็วกว่าพวกน้ำอัดลมอย่างอื่น
อ๋อ
ไม่รู้ตานายเป็นแล้วมอน
มันจะเข้าไปแล้วทำให้เลย
เดี๋ยวทีพีไปหาหนึ่ง
มันจะ พวกคนที่มันจะเข้าไปทำให้เราแข็งแรงเลย
โอ้โห
ถ้าเบาหวานเขาบอกว่าให้ติดไอ้ติดไอ้เอลบอยไว้ในห้องเลย
เออ
คนก็กินเลย
ไอ้พวกแท็กซี่นี่เร็วเลย แป๊บเดียวขึ้นขวดไปได้เพราะวันนั้นกูมาสั่งที่นี่น้ำส้มปลาเขาหมดเลยมาแล้ว
อ่ะ เฟซเด้งแล้ว
แม่รู้หนูจะมีสไปร์อยู่ฉันเอาสไปร์มาไว้ในตู้ตลอดเลย
โอ้ โห มันสวยมากอะไรมั้ง
เสร็จยังครับเสร็จยัง
เดี๋ยวครับทีพีไปหา
มันทรมานนะไอ้สัตว์
โดยสามีแก
ไปโทม
เขาจะแม่เราจะแชร์ทางเราโอ้ย
อ่าตานาย
ไปทอดนะ
ไป
ตอนเช้ากูก็
ไปหลังเล่นไม้
ตอนที่มากูก็ ล่อปลาตะโข
ได้
คือต้องมีกฎว่าต้องฆ่าให้ตายด้วย
แล้วนับ ค่าตายไงวะ
เพื่อจะบอก
นับนะ
โอ้กูเหนื่อย
คือ อ่า
1 15โอเคปา
ชีวิตร้อนแบบนี้
ห้องหอมที่เอาไป
อืม
ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่ไหน
เยอะเยอะ
คืออยากมอง
ข้า
อยากมองไปมอง
จะคนสายตาเอาไม่ของข้าเหรอรู้จักไหมเดทไออ่ะ
ซื้อก็ไม่ได้
It's high noon
ไอ้เยอะแต่
<laughs> มีอะไรวะ
มาจากจันทบุรี ที่มาที่
นี่ไหนวะ
ที่ฉีดแล้ว ฉีดทุกวัน
แล้วนี่ลุงหมายไปเลยเลยต้อง
ยัง
นักแบบนี้
เนี่ยเป็นเองละ
มวยแป๊บเดียวมีสองสามเข้า ไปเล็กมา ทำแฟ
แล้วนี่ออกพรรษานี่จะ ที่บ้าน
เออ เนี่ย
เจ้าคุณต้อง
เออเจ๊อี
เจ้าคณะคนลูกเจ้า
แกไม่ต้องมีหรอก
เอออย่าปาอย่า
แม่
ให้เลย
ปาไม่เอาห้ามปาห้ามปาไม่ที
เลยอยู่ตายนี่แกไม่ต้องไปให้แบบ
ไม่ก็เอา
ก็ทะเบียน
เนี่ย
ไอ้กรวย
ไทยเนี่ย
ดูความเกลียดคนนี้ไป ดูความเกลียดคน
เรายังตัดสินใจไม่ได้
แม่ถ้าหนูไม่เคยโอนเงิน เจ้า
บอกจะนิมนต์กี่องค์ล่ะ
หลวงพ่อขาหนูขอนิมนต์หน่อยนะคะ
เป็นไง เนี่ย set home แล้ว set home แล้ว
ถ้าหนูให้มาทุกองค์หนูไม่นิมนต์
การ set home แล้วการ set home แล้ว
เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวโมเมนต์
หนูไม่ หนูไม่ใส่ซองให้หลวงพ่อ
เออโดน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 เอาที่หายดาบหาย
มันเกิด
เอา ดาบมา ตลกอะไรล่ะ
แม่
การ set home เหรอหอม
บอกมันรู้แล้วอะ
เอาไปถวายยังเจดีย์คืน
จับ pattern ได้แล้วหอม
แล้วเราไป
เอาเอาแล้วแต่เองอะ
เมเคน
แล้วนี่ไอ้คืนนี้ไปถวายตอนไหนออกพรรษาทีหลังเลย เกี่ยวข้าวเสร็จ
เอ้า อะไรของมัน
ไม่ที่เดิมแล้วครั้งนี้ไม่ที่เดิมแล้ว
อ่าหาเซตที่ใหม่อ่ะหนู
คุณครูตั้งแต่มา ทำก่อนนู่นจะทำดีกว่า
อ่าอ้าว อ้าอ้าว
แต่มันคือ
โอ้
แล้ว ไอ้หลังคาที่หุ้ม
ดูความเกลียดคน
รื้อออกนะ
ดูความเกลียดคน
แต่ก็เรื่องมันจะเอาออกเลย แล้วมันโล่งโปร่งนะเห็นไหมหลังคาอย่างสูงเลยมันโล่งแล้ว
ไปดักแน่นอนใช่ไหมล่ะ
แล้วมือแล้วเพื่อนมันเอามาห้าหมื่น
ใครจะไปแล้วเนาะ
มันจะได้งานนี้
มีเหรอ
มันก็ได้เยอะ
เหรอ
เอาไปเลย
แต่มันเปื่อยเลย
เพื่อนเขาแบบเหมือนเป็นสะพานบุญให้เพื่อนไง
อะไรแล้ว นึกถึงมันเป็น Tracer อะ Tracer
คือมาเพื่อนให้มาปุ๊บก็มาเป็นน้ำของ
Tracer
เอายืนให้ตี
Tracer วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาวับไปวับมา Tracer อะ Tracer อะ Tracer อะ กล้าเป็น Tracer
อืม
ของเราทำนะยัง
อะ
แต่ทีนี้
ที่หัวเทเซอร์
มันจะมีอะไร
ยิ่งกว่า Tracer คือเลือดมันไม่ลดไง
แต่มัน
ไงเทเซอร์ต้องมีปืนไง
ปุ๋ยไม่เอานะไม่ปืนไม่เอาไม่เอา
ขนาดยังแบบเดินกว่าเดินประตูมันยัง
เฟซอะไรมันเด้งบังเนี่ย
มึงดูไอ้สมัยไอ้รถมันหนักไง ที่อย่างไรมันก็ได้จากรถมา
ไอ้วิ่งตามมาที่โก
เราช่วยมาเพื่อที่จะแบ่งเบามันสองคนมันก็ภาระเยอะมันก็ต้องมีอะไร มีการเอา
เล่นอะไรวะเนี่ย ฮะเล่นอะไร
ของมันเข้าแต่มันไปเอาไอ้นี่ทำหน้าต่างแล้วของอบตมันอ่ะไอ้เขาเหมือนได้หน้านะแกเข้าใจปะ
เอาแต่ โอ้ มันคือจังสี่นี่
คุณต้องการให้ได้ยิน
เอาไว้ไปแล้วเหรอ
นี่เทเซอร์เทเซอร์
เอาไว้มาแล้วเหรอ
เอ้ยอย่าเล่นปืนเนี่ย
อ่า ถือนี่ก็ได้
มันยังแกให้นี่มันไม่เอาเลยเป็น
<laughs>
ไปแล้วเหรอ
มีคงไม่หาแม่งแล้วขึ้นหลบมั้ง
ไปแล้วไป
ต้นไหน
ขายมาเป็นบ้านลานะ
ต้นไหน
ขี้โกงว่ะไม่ยอมวิ่งอ่ะขี้โกง
หมดยังไอ้ต้นไหน หมดยัง ไอ้นั่นน่ะหมดยัง
ยังไม่ไปยากอยู่
เนี่ยเราข้างล่างกระโดดลงมาเลย
มองอะไรมองหน้าหาเรื่อง
ไอ้ต้นไหน
อ่ะปิดไฟอ่ะ
กระโดดลงมา
ไฟอ่ะ
เอากระโดดลงมากระโดดลงมาให้ฟังเสียง
กระโดดไปก็ตายดีไฟ
เออ
เออเออไม่ถือปืนแล้ว
มีคนมันไม่ได้มาเอาเลย
แอะ แอะ แอะแอะ
เอาไปแล้ว
แอะแอะ
เดี๋ยวไม่ได้ให้
เออ
ค่าสีเลย
ได้5,000 ที่จ่ายก็เบียร์ให้อย่าง
เอาแห้งดิ เอาเลยตอนสุดท้ายเราจับเรายังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ให้
เออเออเออ เออไปแล้ว
ผลประโยชน์ให้กับ
ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว
เออ
ทำยังไงก็
พอเถอะ
นี่เรา
โอเค
ช่วยเลี้ยงหลานมันไป
ไปไป
ไปไหน
37แล้วไปละ
ไปไหน โอเคงั้นก็ปิดแค่นี้แหละเจอกัน เราไปกดอะไรเนี่ย